คนเรียกว่าพระรูปสามฤดูก็มีนะครับ บางคนก็เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปสามพี่น้องนะครับคือมีข้อสันนิษฐานว่าเดิมเนี่ย อุโบสถหรือพระวิหารอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับการบูรณะ ใหม่เกือบทั้งองค์นะครับ มันเหลือแต่ส่วนเศียรแล้วก็ส่วน องค์อยู่ไม่มากนะครับ เราก็ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับสันนิษฐานว่าเป็น อยู่มาตั้งแต่สมัยศรีวิชัยนะครับ ส่วนแท่นตรงนี้เสาสองเสาตรงนี้เป็นเสาที่ ตอนเจ้าฟ้าชายนะครับ มายกฉัตรครั้งใหม่คือตอนประมาณ 3-4 ปีที่แล้วฉัตรมันจะหัก แล้วก็มันหล่นลงมานะครับ ส่วน ภายในองค์พระบรมธาตุคือกุญแจอยู่ที่กรรมการวัดครับแล้วเข้าใจว่า
ตอนน้ำท่วมน้ำท่วม
กรรมการวัด ยังไม่ตื่นตอนน้ำท่วมน้ำก็เข้านะครับ ใน น้ำก็เข้าด้านในน้ำก็เข้าแต่คงจะไม่สูงมากเท่าไหร่เดิม จากรูปมันจะมีภาพเก่าอยู่ภาพเก่า พื้นดินมันจะต่ำกว่านี้นะครับ มันโบสถ์ตรงนี้เป็น พระวิหารนะครับ ด้านฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงฝั่งตรงข้ามกับพระวิหารเป็นโบสถ์คือผังมันจะคือพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกโบสถ์หันหน้าทางทิศตะวันตกและมีพระบรมธาตุอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะเชื่อว่าโบสถ์หรือพระพุทธรูปพระประธานในวัดเนี่ยถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เจ้าอาวาสในวัดอายุจะสั้นนะครับ ซึ่งมัน ก็จริงอย่างนั้นนะครับคือที่ผ่านมามันก็เป็นเช่นนั้นแต่ เข้าใจว่าคนโบราณที่เขาทำเช่นนั้นเพื่อที่จะออกแบบว่าเวลาเรากราบพระพุทธรูปในโบสถ์นะครับ จะได้กราบ พระบรมธาตุไชยาไปด้วยนะครับ ซึ่งองค์พระบรมธาตุจะอยู่ด้านนี้ ซึ่งส่วนนี้ คือพื้นเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าพื้นดินนะครับ มันด้านล่างเนี่ยมันจะมีอีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งองค์มันก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ เป็น ว่ากันว่าเป็น เจดีย์หรือเป็นพระบรมธาตุที่บูรณะเยอะที่สุดนะครับ แต่ทุกครั้งที่บูรณะก็จะคงเป็นพระเจดีย์ที่บูรณะแล้วก็คงสภาพเดิมมากที่สุดนะครับ คือถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนแต่ตรงหน้าบันนะครับ ตรง เขาเรียกหน้าบันอะไรสักอย่างนึงที่มันโผล่เป็นสีทองทองบูรณะตอนสมัยรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตราแผ่นดินในร.5มาโดยตลอดนะครับ ซึ่ง สันนิษฐานว่า ส่วนที่เป็นพระบรมธาตุเนี่ยจะฝังอยู่ใต้พื้นดินนะครับ คือเดิมเนี่ยคนเข้าใจว่าพระบรมธาตุจะอยู่ตรงกลางอยู่ด้านบนแต่ว่าโดยพื้นฐานและของเจดีย์ทางใต้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่นครก็ดีอยู่ที่อื่นก็ดีเนี่ยเราจะฝังเจดีย์ฝังพระบรมธาตุไว้ใต้ดินนะครับ แล้วก็เอาสร้างเป็นเจดีย์ครอบขึ้นมานะครับ เมื่อก่อน ด้านในเนี่ยตอนสมัยยังเป็นมหายานนะครับ ตอนนั้น ด้านในจะบรรจุ พระโพธิสัตว์นะครับอวโลกิเตศวรซึ่งบริเวณที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับตอนมาตรวจภาคใต้แล้วก็ตอนขี่ช้างขึ้นมาคือมันเข้าใจว่าในหนังคงจะเคยเห็นใช่ไหมครับเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่แขนขาดนะครับซึ่งท่านพบสันนิษฐานว่าจะอยู่ใต้บริเวณต้นเขาเรียกต้นอะไรตรงนั้นในต้นใหญ่ๆสองสามต้นนะครับ คือท่านเสด็จประพาสภาคใต้นะครับและตอนมาที่วัดพระบรมธาตุซึ่งต้องเข้าใจว่าช่วงที่เราเปลี่ยนมานับถือแบบเถรวาทเนี่ย พระโพธิสัตว์นั่นนะครับแต่โดยรูปแต่อยู่ประมาณนั้นพระโพธิสัตว์ถูกทิ้งร้างคือชาวบ้านก็จะไม่สนใจนะครับเพราะว่า ชาวบ้านก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรซึ่ง ท่านก็พบตรงนั้นนะครับซึ่งว่ากันว่า ยังไม่ทันเขาใช้ศัพท์ว่ายังไม่ทันที่ช้างจะจอดสนิทนะครับกรมพระยาดำรง คือแกเห็นมาแต่ไกลแล้วก็เห็นว่าไอ้นี่แหละเป็นศิลปะกรรมชิ้นเอกนะครับท่านก็รีบลงจากช้างทั้งที่ช้างยังไม่จอดสนิทนะครับแล้วก็วิ่งมาแล้วก็อุ้มแล้วก็ เป็นท่านอุ้มพระโพธิสัตว์องค์นี้นะครับเข้าเฝ้าร.5ด้วยพระองค์เองนะครับซึ่งปกตินี่มันมีเรื่องเล่าว่าคนที่เล่านี่คือหลวงปู่พุทธทาสมันมีเรื่องเล่าว่า ทุกครั้งที่มีการประชุมสภาเสนามาตย์เนี่ยกรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเป็นคนที่รักษาเวลานะครับคือปกติจะไปตรงเวลาทุกครั้งแต่ครั้งนี้พระองค์แกล้งที่จะไปช้านะครับเพื่อจะดึงความสนใจให้คนเนี่ยได้เห็น พระโพธิสัตว์ที่พระองค์ท่านอุ้มเข้าไปนะครับตรงส่วนตรงนี้จะเป็นพระพลาที่ประทับนะครับเคยเป็นพระพลาที่ประทับของ ในหลวงกับพระราชินีตอน เสด็จตั้งแต่ ปีคือไม่รู้พศเท่าไหร่นะครับจำพศไม่ได้แต่ ผมยังไม่เกิดนะครับ ก็บริเวณด้านตรงนี้แหละส่วนในเจดีย์องค์นี้ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่บางกันถ้าจะไม่ผิดชื่อหลวงพ่อโตนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านก็ลือกันว่าเป็นพระกินคนบ้างเป็นพระกินเด็กบ้างอะไรอย่างนั้นเพราะว่า เดิมเนี่ยรุ่นย่านะครับตอนรุ่นสมัยย่าเด็กๆเนี่ยยังไม่มีเจดีย์ครอบเอาไว้เจดีย์เนี่ยเพิ่งมาครอบทีหลังแล้วก็มีเรื่องเล่าว่ามีเด็กหายแล้วก็ มีคนไปเจอเลือดติดบาตรพระอะไรก็เป็นเรื่องเล่าไปเรื่อยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนก็พิสูจน์ไม่ได้ส่วนด้านหลังก็เป็นพระศรีมหาโพธิ์ ที่เข้าใจว่าหน่อมาจากอินเดียนะครับซึ่ง ก็เขาจะอยู่มานานแล้วพอสมควรเหมือนกันนะครับเท่าที่จำได้ก็มี แค่นี้เท่าที่จำได้ อ๋อแล้วตรงคืออย่างที่บอกว่าฐานของพระบรมธาตุเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าพื้นดินนะครับมันอยู่ต่ำกว่าพื้นดินทำให้มันมีแอ่งน้ำนะครับเป็นน้ำล้อมพระธาตุนะครับซึ่งทุกครั้งที่มีพิธีมุรธาภิเษกพิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ที่ต้องสรงน้ำนะครับก็จะมีพิธีพลีน้ำตักน้ำจากที่นี่ไปนะครับซึ่งก็เป็นประจำทุกปีนะครับก็มีผู้ว่ามีคนนู้นคนนี้คนนั้นมาทำพิธีเสกน้ำเพื่อจะไปถวาย ในหลวงนะครับซึ่ง เดิมตรงฐานเนี่ยมันจะมีตาน้ำอยู่ด้วยมันจะมีตาน้ำที่ผุดออกมาซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์พอยุคสมัยที่หลวงปู่พุทธทาสเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับต้องเข้าใจว่าหลวงปู่พุทธทาสเนี่ย ตอนที่แกสร้างสวนโมกเนี่ยแกเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับแกก็สั่งให้ คนเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็เป็นปู่ของผมนะครับซึ่งตอนนั้นแกบวชให้ไปอุดตาน้ำทิ้งซะซึ่งปู่ผมก็อุดทิ้งเช่นเดียวกันแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาน้ำก็ยังไม่ผุดแต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่ามันก็ยังมีตาน้ำอยู่นะครับซึ่งเท่าที่ดูผมว่าไม่เห็นนะว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ อ๋อที่โยนเหรียญนี่มันเป็นความเชื่อทีหลังครับอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน คือว่าคนมาจากต่างถิ่นแล้วคือชอบโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำนั่นมัน อย่าไปโยนอย่าไปโยน นะครับอ๋อมีเรื่องนึงคือ ตั้งแต่ยุคที่หลวงปู่พุทธทาสมาอยู่ที่นี่คือเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่จะมีงานใหญ่มีงานเอกเริงมีงานโหฬารทุกปีมีที่ขายของขายนู่นขายนี่เยอะแยะไปหมดทุกปีแล้วหลวงปู่พุทธทาสเนี่ยท่านไม่ชอบนะครับท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไปบังพระศาสนาพระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้าอะไรนะแกจะมีคำชุดของแกอยู่พระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้าพระคัมภีร์บังพระธรรมลูกชาวบ้านบังพระสงฆ์แกจะห้ามไม่มีมหรสพเมื่อก่อนเนี่ย มีเวทีคือมวยอย่างว่าคือมวยชยาเนี่ยมันขึ้นชื่อมากตอนนั้นแล้วหลวงปู่แกก็เบรกนะครับห้ามไม่ให้มีการจัดมหรสพจัดมวยจัดอะไรทุกอย่างนะครับจึงก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นวัดเดียวที่ไม่มีกิจกรรม รื่นเริงที่เกี่ยวกับสมโภชวัดหรืออะไรอย่างนั้นประจำปีมีอย่างมากก็มีโขนหลวงมีอะไรตัวมีอะไรอย่างนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นวัดหลวง นะครับวัดเดียวที่ไม่มีพิธีพุทธาภิเษกพระนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนผมอยู่มประมาณม.4 ม.5 ตอนนั้น จะมีพิธีเสกชื่อพระฤาษีสุราษฎร์นะครับ มีพระ5 องค์ตอนนั้นจะมีพิธีเสกนี่คือจากเพลงในนี้แหละซึ่ง เขาก็โยงสายสิญจน์โยงทำพิธีเสกซึ่งหลวงปู่พุทธทาสได้ห้ามไว้เลยว่าขอเป็นวัดหลวงวัดเดียวสักได้ไหมที่ไม่มีพิธีปลุกเสกพระอย่างนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครคิดแล้วครับว่าจะทำอย่างนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ยังไม่ทันที่จะเริ่มพิธีครับคือชาวบ้านก็มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายมากันนะครับซึ่งชาวบ้านก็จะใส่ชุดดำกันมานะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ชาวบ้านใส่พร้อมใจกันใส่ชุดดำมาที่นี่เพราะที่นี่มันเป็นวัดที่ไม่มีเมรุนะครับไม่มีเมรุเผาศพ นะครับแล้วชาวบ้านก็มาที่เราก็มาชุมนุมกันนี้ผมก็มาด้วยคือตอนนั้นคือตอนแรกเนี่ย จะมาร่วมพิธีปลุกเสกพระ แต่พอดูสถานการณ์แล้วกูประท้วงดีกว่านะครับ ก็ไปอยู่ฝั่งประท้วงด้วยก็ปรากฏว่าพระก็เข้าไปไม่ได้นะครับเราก็ พระคือตรงนี้จะเต็มไปด้วยชาวบ้านชาวบ้านจะอยู่กันเต็มมากแล้วก็ ให้ผู้หญิงนะครับไปยืนขวางประตูไว้ไม่ให้พระสามารถเข้าไปทำพิธีได้จนในที่สุด พิธีนี้ก็พังแล้วก็ยังคงรักษาความเป็นวัดที่ไม่ยอมไม่มีพิธีกรรมอย่างนี้อยู่ในวัดนะครับ ก็ เท่าที่จำได้ก็ ตอนนี้แหละครับ
จำได้เยอะ มัคคทายกวัดพระธาตุคนใหม่ครับ ยินดีต้อนรับด้วยครับ
ถ่ายรูป